เด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน มาดูนาดูไรพี่น้องเอ้ย มันจีออกไหมนี่นะเขานี่ ไม่มันอยากออกแท้ งามก็งามอยู่เขานาปรังเด้อพี่น้อง ว่า น้ำก็แห้งกินมีชนะสูบน้ำ ลงทุนก็หลายแล้วเด้อ ออกไวๆแน่ หาเงินลงทุนบ่ไหวแล้ว สวัสดีจ้าวันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน พาพี่พาน้องมาหน้าเด้อจ้า มาดูเขา จักมือใดจะออกจากที่พี่น้องเอ้ยน้ำก็แห้งหมดอีกแล้วแฮะ ยายดวนหมดหลายแล้วเด้ทำนาปังนี่ เขาก็ดีอยู่มันหนาวคักโพด หนาวแล้วเขาหน้าปังมันไม่ออกเด้อ แล้วยายดวนจะให้พี่น้องชมเด้อจ้าไปดูพร้อมกันเลย ดูเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายดวนยายดวนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ มาดูเขา เขาก็งามอยู่แต่ว่ามันอยากออกเด้อจ้า มันหนาว ปูน ยายดวนก็หว่านไว้หาไรดูดอก แล้วโรงงานนู่น จะได้สูบน้ำอีกแล้ว มีออกจากที่น้ำก็แห้งไปจิมีทันน้ำอีก โอ้ยอย่าหาทำเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ว่าถูกถูก พาพี่พาน้องมาชม ทงไรทงหน้าอีกแล้ว ยายดวนก็จะกลับบ้านแล้วค่ำๆ4 โมงแลงเด้อ แวะมาดูเขา ยาก็พอสำยา น้ำก็แห้งไว้ผุดโอ้ พี่นายมีทำดอก บรรยากาศค่ำๆยามแลงเลยจ้า ดอกจานเด้อพี่น้องเด้อออกดีๆออกดีจริงๆดอกปีนี่ ที่หนาวนานคักอยู่ ดอกจาน บานแล้วพี่น้อง อ๋อ ดอกเต็มต้นเลย คักอยู่ดอก บานเต็มเลย ดอกดกดกสมมันหนาวนานนะพี่น้องเอ้ย ดอกจานมันดกไง หนาวดอกงิ้วดอกจานเด้อ มะม่วงก็ดกดกก็ชอจน เขาว่ามันหนาวนาน แล้วก็ลมจิแรงด้า ยายดวนสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศค่ำๆ เลยจ้า 4 โมงค่ำแล้ว 4 โมงแลง นั่นนี่ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศท่งไร่ท่งนาเด้อจ้าเด้อ แดดค่ำๆ นี่แม่เอ้ย น้ำแห้งหมดแล้วเด้อจ้า นี่ มันไล่มันจิออกให้นี่อ่ะ เขาก็ดีอยู่ แต่ว่าจักจิออกมีออก มันหนาวคักโพด นู่น เข้าหน้าแล้งแล้ววะ หมดหนาวแล้ววะพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกจานเลยจ้า งามจริงๆ คักๆ อยู่ดอก ดอกดกดก ดอกจาน ชมบรรยากาศค่ำๆ เด้อ แต่ว่าแดดอย่างแรง งาม งามโพด งามโพดพี่น้องเอ้ย ดอกดกจริงๆ อ้าโธ่ งามคัก งามแม่นเนาะ คลิปนี้ยายดวนหาอยู่หากินก็จะขอปิดคลิปอยู่ท่งไร่ท่งนานี่แหละ บรรยากาศค่ำๆ ยามแลง 4 โมงแล้วจ้า 4 โมงค่ำเด้อพี่น้องเด้อ ยายดวนก็มาผู้เดียวคือเก่าแหล้ว วันนี้จะขอปิดคลิปอยู่นี่แหละ บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา น้ำก็แห้งแล้ว มาดูเขา บ่คือ บ่คือ น้ำแห้งหมดแล้ว เขาก็อยากออกพี่น้องเอ้ย วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินลาพี่ลาน้องตรงนี้แหละเด้อจ้าเด้อ มากระโดดกลับบ้านแล้ววันนี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับยายดวนหาอยู่หากินเด้อจ้า สวัสดีจ้า